เรื่องนี้ที่จังหวัดตาก ชายคนนี้อายุ 57 ปี เขาไม่พอใจหมอผี ซึ่งเป็นคนเมียนมา ทำคุณไสยใส่หลานสาว จนหลานเนี่ยมีอาการป่วย ความไม่พอใจนี้เกิดเป็นความแค้น บุกไปที่สำนักหมอผีที่ว่านี้แล้วใช้อาวุธปืนยิงหมอผีเสียชีวิตเลยค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้น 11 ธันวาคม ตำรวจไปตรวจสอบ ในกระท่อมพบศพนายมึกก่ออายุ 57 ปีสัญชาติเมียนมา นอนจมกองเลือดอยู่ในกระท่อมค่ะ พื้นที่บ้านแม่อุสุ ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก สภาพศพคือถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่หัว1นัด แล้วคนร้ายหลบหนีไปค่ะ ล่าสุดตำรวจจับกุมนายพอทูกระทิงเก่งอายุ 57 ปีได้ในวันที่ 18 ธันวาคม คือไปก่อเหตุ 11 ธันวาคม 18 ธันวาคมจับได้แล้วค่ะ นายพอทูเนี่ยเขายังมีของกลางอยู่ด้วยนะ คือเป็นอาวุธปืน ลักษณะปืนเนี่ยเขาเรียกว่าปืนคาร์บินค่ะ เป็นเหมือนปืนไรเฟิลแบบเก่าใช้ในสมัยสงครามโลก ข้อมูลว่าแบบนั้นนะคะ ไปจับได้ที่กระท่อมบริเวณชายแดนไทยเมียนมา คุมตัวมาสอบสวน เจ้าตัวเนี่ยให้การบอกว่าเขาไม่พอใจผู้ตายซึ่งเป็นหมอผี ทำคุณไสยใส่หลานสาวจนมีอาการป่วย ด้วยความสงสารหลานรักหลาน ก็เลยบุกไปถึงสำนักหมอผีใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงหมอผีจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป ท้ายที่สุดถูกจับได้ดำเนินคดีต่อค่ะ
ครับ มีความคืบหน้านะครับข่าวนี้ที่อุดรธานีอันเนื่องมาจากว่าสามีเนี่ยจับได้ว่าภรรยาเนี่ยพาผู้ชาย2คนมานอนในห้องเช่านะครับสุดท้ายผู้เป็นสามีก็ทำร้ายร่างกายภรรยานะครับและก็สุดท้ายจริงๆภรรยาก็สำนึกผิดไปกราบเท้าขอโทษสามี
ใช่
และก็ที่สำคัญเจ้าของห้องนะครับเนี่ยบอกว่าให้ทั้งคู่เนี่ยออกจากห้องภายใน5วันทีนี้เจ้าตัวก็วอนขอความเห็นใจจากเจ้าของห้องหน่อยนะครับเพราะว่าจะไปเช่าห้องใหม่เนี่ยไม่มีเงินไปจ่ายค่าล่วงหน้าว่าอย่างนั้นเถอะก็เลยอยากจะอยู่ขอโอกาสเนี่ยตั้งต้นชีวิตใหม่ในห้องเช่าแห่งนี้ซึ่งก็อยู่ที่ว่าเจ้าของห้องเช่าเนี่ยจะโอเคไหม นี่นะครับจากกรณีที่นายอัครพงศ์อายุ34ปีผู้เป็นสามีเนี่ยได้ทำร้ายร่างกายทั้งเตะทั้งตบนางสาวสศิพรนะครับอายุ27ปีเป็นผู้เป็นภรรยาหลังจากที่สามีเนี่ยจับได้ว่าฝ่ายภรรยาเนี่ยแอบพาชายอื่น2คนเข้ามาร่วมหลับนอนในห้องเช่าเพื่อแลกกับการได้เสพยาว่าอย่างนั้นเถอะสุดท้ายฝ่ายหญิงนะครับก็สำนึกผิดเนี่ยภาพนี้ก็คือฝ่ายหญิงขอโทษนะฮะขอโทษฝ่ายชายก้มกราบเท้าและก็มานั่งหอมกันเนี่ยแลกกันหอมคนละฟอด2ฟอดแบบนี้ทีนี้เจ้าของห้องบอกว่าเอาเมื่อเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันบ่อยนะครับก็เลยนั่นแหละบอกว่าเนี่ยยื่นคำขาดเลยให้ทั้งคู่เนี่ยย้ายออกจากห้องภายใน5วัน
จุ๊บกัน ค่ะ
นี่นะครับภายใน5วัน ทีนี้เจ้าของที่เจอปัญหาเนี่ยนายอัครพงศ์ก็มาวอนเจ้าของห้องบอกว่าเนี่ยเจ้าของห้องเช่านะบอกว่าเนี่ยผมจะไปเช่าที่แห่งใหม่นะครับก็เช่าได้แต่ผมไม่มีเงินจ่ายค่าล่วงหน้าขออยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหม นี่นะครับทีนี้นายอัครพงศ์เมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปตามสินี่นะครับไปตามที่ห้องนะฝ่ายเมียเนี่ยก็กำลังเก็บข้าวของอยู่มีเวลาอยู่5วันในการที่จะย้ายออกส่วนฝ่ายสามีก็นั่งอยู่แบบนี้คุยกับนักข่าวบอกว่าเนี่ยเขาก็เคยแต่งงานมีเมียนะฮะเมียคนเก่าแล้วก็มีลูกมาก่อนคนหนึ่งสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันนะครับแยกทางกันต่อมาก็ไปพบรักครั้งใหม่กับเมียคนปัจจุบันเนี่ยนางสาวสศิพรเนี่ยขณะที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยแล้วก็เดินทางกลับมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ห้องเช่าแห่งนี้เนื่องจากว่าก็ทำงานก็มีเฒ่าแก่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับแต่พอมาเจอเรื่องที่เกิดขึ้นเจ้าของห้องเช่าให้ย้ายออกภายใน5วันเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีปัญหานะเนื่องจากว่าไม่มีเงินไปจ่ายค่าล่วงหน้ากับห้องเช่าแห่งใหม่จึงอยากขอโอกาส กับเนี่ยเจ้าของห้องเช่านะครับเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้จริงๆก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากญาติแล้วล่ะนะครับยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยมีปัญหาชีวิตนะครับปัญหายาด้วยแต่ว่าครั้งนี้นะครับเนี่ยสำนึกผิดแล้วอยากมีครอบครัวที่ดีนะครับแต่ถ้าหากว่าต้องย้ายออกจริงๆก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะและก็เจ็บใจตัวเองด้วยเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อย
ตอนนี้เราได้ที่พักยัง
ยังครับ
แล้ว เจ้าของหอเขาว่าไง
ก็ภายใน5 วันครับ
ต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะไปหาที่พัก
ถ้าว่าเฉพาะค่าที่พัก ที่ผมรู้ก็ตกประมาณ2,000 กว่า
ตอนนี้เหลือเงินเท่าไหร่เนี่ย
ไม่มีเลยครับ
รู้สึกไง กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เราต้องได้ย้ายออก
เสียใจเจ็บใจตัวเอง ถ้าว่าเฉพาะค่าที่พัก
นี่คืออีกหนึ่งชีวิตนะครับสู้ต่อไป
ค่ะ เนาะ เรื่องก็จบไปแล้วดีกันแล้วแต่ว่า ปัญหาที่ตามมาคือจะไม่มีที่อยู่กันเนี่ยนะคะ
ใช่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 
สุดท้ายเอาก็ไปเคลียร์กับทางเจ้าของห้องเช่า
สู้ๆนะครับสู้ๆต่อไป
ค่ะ เหตุนี้ที่ชลบุรีค่ะเป็นเหตุไฟไหม้มี2รายงานข่าวไฟไหม้มาก็ 2-3 ข่าวแล้วนะคะ
ครับ
จุดนี้เนี่ยเป็นลักษณะของบริษัทที่เขาผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ค่ะเขาจะมีมุมหนึ่งที่จะเก็บพวกยางเก่าๆเอาไว้ปรากฏว่ามันน่าจะมีความร้อนสะสมอยู่ด้านในอะค่ะก็เกิดเป็นไฟลุกไหม้ควันดำพวยพุ่งเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม ภายในนิคมอุตสาหกรรม WHA ชลบุรี 1 หมู่ 6 ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ คือพื้นที่เป็นลักษณะลานกว้างแล้วเขาจะมีมุมที่เก็บกองยางเก่าๆอะค่ะ เป็นไปได้ว่าความร้อนมันสะสมจนทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นมาแล้วลมก็พัดแรงด้วยทีนี้มันก็เลยยิ่งกลายเป็นว่าโหมกระหน่ำไปหมดเลยค่ะ ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ถึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ในวงจำกัดคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกองยางเนี่ยนะมันสุมอยู่ไฟมันก็ลุกลามไปอย่างรวดเร็วไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อะค่ะ ก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนี่เดี๋ยวเขาก็ไประงับเหตุแล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อนะคะ อีกจุดหนึ่งอยู่ที่ชลบุรีเหมือนกันแต่อันนี้เป็นที่บางละมุงค่ะ ทางปภ.พร้อมกับรถดับเพลิงเข้าไประงับเหตุในซอยมาบ2ค่ายมวยตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุง ที่เกิดเหตุเป็นโกดังร้างด้านหลังมีเพิงไม้ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วเขาก็อาจจะดูแลเนาะลูกเป็ดลูกไก่อยู่แถวๆนั้นนะคะกลายเป็นว่าไฟไหม้อะค่ะเหลือเพียงซากไม้เขาต้องฉีดน้ำป้องกันการปะทุ ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่อันนี้เพลิงสงบลงแล้วชาวบ้านบอกว่าเจ้าของเพิงที่เขาเลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาต่อสายไฟมาจากภายนอกเพื่อจะใช้งานเครื่องปั๊มน้ำสายไฟมันคงขาดไฟช็อตนะคะก็เลยเกิดไฟลุกลามอย่างรวดเร็วแล้วในนั้นมีลูกเป็ดที่เพิ่งฟักออกมากว่า30ตัวอุ้ยน่าสงสารมันถูกไฟคลอกตายหมดเลยค่ะ ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดอันนี้รอดชีวิตมันไม่เป็นไรแต่ลูกๆมันตายหมดเลยอู้น่าสงสารเนี่ยค่ะเป็นเหตุไฟไหม้2เหตุแล้วนะคะที่ชลบุรีค่ะ
ครับ จากชลบุรีขยับมาที่จังหวัดนครนายกเมื่อวานนี้ทางตำรวจไปคุมตัวคนจุดไฟเผานา จับมาได้5คนนะ เนื่องจากว่าเอาไฟไปเผานาเนี่ยมันทำให้เนี่ยลมมันเปลี่ยนทิศและก็ไฟโหมเข้ามานะเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านชาวช่องก็เดือดร้อนนี่เขาห้ามนะห้ามเผานะเพราะว่าเนี่ยผิดกฎหมายด้วยแล้วก็ไปสร้างมลพิษนะโดยเฉพาะ
อา
PM 2.5 เนี่ยมันเกิดจากการเผาในแบบนี้เยอะเลย เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะครับเนี่ยศูนย์วิทยุเมืองนายกได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนจุดไฟเผาทุ่งนาและก็ลุกลามเป็นวงกว้างควันไฟเนี่ยได้โหมเข้าไปใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้แยกบายพาสหนองแสนตอนะครับหมู่ที่ 10 ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกอย่างที่ว่านี้มันไม่แรงมากและก็ขยายเป็นวงกว้างเนื่องจากว่าลมนี่แรงเขาก็เลยประสานรถดับเพลิงนะครับเนี่ยไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุไฟกำลังลุกไหม้เป็นวงกว้างอย่างที่ว่านี้อยู่ที่กลางทุ่งนานะครับควันขโมงโฉงเฉงเลยเจ้าที่ก็ได้ช่วยกันสกัดนะฮะเอาน้ำไปดับเนี่ยพอดับปั๊บเนี่ยมันไม่ดับทันทีไงไอ้ไฟมันดับแต่ว่าควันมันยังขโมงอยู่แบบนี้
ค่ะ
นี่มันลามไปทั่วเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ไปพบผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10และก็พร้อมกับเจ้าหน้าที่สายตรวจได้ยืนคุมตัว นางปราณีอายุ35 ปีและก็ลูกน้อง5คนนี่ที่ช่วยกันจุดไฟเผาทุ่งนาเนี่ยนี่นะครับไปคุมตัวมา <laughs> นี่5คนเลยนะครับจากการสอบถามนางปราณีได้บอกว่าเป็นคนสุพรรณบุรีได้ไปเช่านาที่ชลบุรีกว่า80ไร่นะครับเนี่ยแล้วก็มาเช่าที่นครนายกอีก20ไร่กำลังจะปลูกแตงโม นี่กำลังจะปลูกแตงโมหลังจากที่เขาปลูกข้าวเสร็จก็จะเช่าปลูกแตงโมนะครับสักเขาบอกว่าในช่วงหนึ่งว่าอย่างนั้นเถอะก็เลยเผาฟางไว้ก่อนเผาสั่งต่อไว้ก่อนต่อข้าวเนี่ยนะครับแต่เธอไม่รู้หรอกว่ามันผิดกฎหมายหรือไม่ก็เผาแบบนี้มันก็เลยลุกลามลมมันแรงไงครับเมื่อวานนี้ลมมันแรงเดี๋ยวไปซ้ายเดี๋ยวกระพือมาขวามันก็เอาไม่อยู่มันลามไปทั่วว่าอย่างนั้นแล้วก็ที่สำคัญชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนเขาเลยไปแจ้งตำรวจมาตะครุบตัวได้มาจับตัวได้นะทีนี้ทั้งหมดก็จะถูกสอบแล้วก็จัดการตามกฎหมายกันต่อไปนะครับย้ำนะครับว่านะครับรัฐบาลเขาประกาศนะว่าการเผาเนี่ยนะฮะเผาป่าเผาตอซังข้าวต่างๆที่ว่านี้ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
มีความผิดตามกฎหมายเพราะว่ามันไปสร้างมลพิษนะครับโดยรวมนะครับอย่าไปเผานะครับเนี่ยวิธีการคืออย่างนี้
ถูก
นะฮะนอกจากจะไม่เผาแล้วนะให้เอาดินเน่านะครับไอตัวย่อยสลายดินเนี่ยไปใส่นะครับแล้วก็จะไปย่อยคือฟางข้าวนี่นะธรรมชาติสร้างมากินได้ทั้งหมดนะครับนะฮะเมล็ดคนกิน
อืม อืม
นะครับฟางเนี่ยนะครับเนี่ยสัตว์กิน
ค่ะ
นะฮะพอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เอาฟางเนี่ยกลบลงไปไถนานะครับไถเอาฟางลงไปข้างล่าง
อืม
ฟางมันก็จะเป็นปุ๋ยต่อไป
อา
ไม่ต้องไปเผานะครับถ้าเผาแบบนี้มันเค็ม
ค่ะ ใช
มันก็จะเสี่ยหาย
ถูกต้องค่ะ
นี่
อ้อบางทีเข้าใจว่าเผาแล้วมันจะในดูง่ายๆหน่อย
ไม่ใช่เผาแล้วมันเค็มมันเสียหายนะครับเอาตัวย่อยสลายเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็มันจะเป็นปุ๋ยกลับคืนมาธรรมชาติสร้างให้มาข้าวตำทั้งต้นเนี่ยนะครับกินได้ทั้งคนทั้งสัตว์นะครับดินก็กินได้ด้วย
ไม่ได้ ค่ะ อืม นะ ค่ะไปเผาเลยมันเกิดมลพิษ
ครับ
PM 2.5 อีกแล้วถ้าเกิดว่าเสี่ยงต่อ รถราที่ขับผ่านไปผ่านมานี่มันมีอุบัติเหตุได้นะเพราะควันที่จะเกิดจากเผาเนี่ยนะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ